สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะกับคุณครูเจษอีกแล้วนะคะกลับมาเจอกันนะคะในคลิปที่สองของสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนแล้วนะคะหลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะคุณครูพานักเรียนนะคะไปเรียนไปรู้จักกับสระอัวแล้วก็ฝึกสะกดคำกับสระอัวแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูขอทวนก่อนนะคะว่าสระอัวจะต้องมี พยัญชนะตัวไหนบ้างนะคะจะต้องมีตัววอแหวนกับไม้หันอากาศอยู่ข้างบนนะคะสระอัวจะเป็นสระเสียงสั้นหรือยาวคะสั้นหรือยาวสระอัวเสียงยาว สระอัวเป็นสระเสียงยาวเวลาสระอัวมีตัวสะกดปุ๊บไม้หันอากาศจะยังอยู่ไหมคะ ไม้หันอากาศจะไม่อยู่แล้วนะคะจะเหลือแค่วอแหวนอยู่ตรงกลางนะคะเวลามีตัวสะกดนั่นเอง เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะไปเรียนรู้ความหมายของคำที่ประสมด้วยสระอัวนะคะว่าคำสระอัวที่มันมีความหมายคำไหนบ้างที่เราจะต้องรู้นะคะแล้วบางคนรู้เคยได้ยินคำนี้แต่ไม่รู้จักความหมายเดี๋ยวคุณครูจะพาไปเรียนรู้กันเลยค่ะ มาที่คำแรกค่ะกอไก่สระอัวกอไก่สระอัวสะกดว่ากออัวกลัวกออัวกลัวคำนี้ มีความหมายไหมคะ ถ้านักเรียนบอกว่ามีค่ะคุณครูกลัวก็คือกลัวผีนะคะอ่าถ้าแบบนั้นนะคะคุณครูจะอธิบายให้เราเข้าใจนะคะ ถ้ากออัวกลัวเมื่อกี้นะคะจะไม่มีความหมายกอไก่กับสระอัวเฉยๆไม่มีความหมายแต่อ่านว่ากลัวแต่คำที่เรารู้จักกันจะเป็นกอไก่ลอลิงควบกันนะคะจะเป็นกอลออัวกลัว คำว่ากลัวจะออกเสียงกล้ำกันระหว่างกอไก่กับลอลิงนะคะจะเป็นกลัว กลัวกลัวผีกลัวเสือ กลัวจระเข้อย่างเงี้ยค่ะหรือในภาพคุณครูให้มาเขาคือเขากลัวนะคะเขาปิดหน้าปิดปิดตาแล้วคำว่ากลัวหมายถึงอะไรคุณครูคำว่ากลัวหมายถึงความรู้สึกที่เราไม่อยาก เจอสิ่งที่มันไม่ดีกับตนเองค่ะเช่นบางคนกลัวบาปกลัวถูกดุกลัวถูกด่าหรือเป็นความรู้สึกที่เรา แบบหวาดระแวงหวาดกลัวว่าจะเกิดสิ่งนี้เข้ามาให้กับเรานะคะเช่นอาจจะกลัวไฟไหม้กลัวน้ำท่วมกลัวแผ่นดินไหว กลัวเสือกลัวผีอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเรียกเป็นความรู้สึกความกลัวที่มันอยู่ในใจของเรานะคะทีนี้ถ้าจะแต่งประโยคคำว่ากลัวเราก็อาจจะแต่งประโยคง่ายๆว่าฉันกลัวเสือฉันกลัวหมีฉันกลัวผีอย่างเงี้ยค่ะคำสระอีที่เราเรียนไปแล้วผออีผีใช่ไหมคะแล้วก็เอาคำที่ ง่ายๆที่เราเคยเรียนแล้วมาแต่งประโยคถ้าฉันมันยากอาจจะเป็น แม่ แม่กลัวผีอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะพี่น้องเอาคำง่ายๆเอาตออาตาก็ได้ค่ะตากลัวผีอย่างเงี้ยค่ะ คำว่ากลัวจำไว้นะคะคำว่ากลัวจะมีลอลิงด้วยนะคะกอลออัวกลัวนะคะกลัว คำต่อไปค่ะคำนี้กออัวนอกวน สังเกตนะคะ คำนี้ไม่มีไม้หันอากาศอยู่ข้างบน เพราะว่ามีอะไรอยู่ตามมาคะ สังเกตเมื่อกี้ มีอะไรตามวอแหวนมาไหมคะ ไม่มี แต่คำนี้มีนอหนูตามติดวอแหวนมา แปลว่านอหนูจะต้องเป็นตัวสะกดค่ะ คำนี้สะกดว่า กอ อัว นอ กวน กออัวนอกวนนะคะ กวนมีสองความหมายค่ะ กวนแบบที่หนึ่งก็คือมันรบกวน มันทำให้เราเกิดความรำคาญ มันกวนใจหรือเพื่อนมากวนเราอย่างเงี้ยค่ะ เรารำคาญเราไม่ชอบ กวนแบบที่สองคือการคนให้ทั่ว วนไปรอบๆ เช่นเรากวนขนมอย่างงี้ใช่ไหมคะ หรือในภาพอาจจะเป็นกวนมะม่วง คุณแม่อาจจะเอามะม่วงมาแล้วก็กวน ก็คือการคนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปรอบๆ คนไปเรื่อยๆ เขาจะเรียกว่ากวน กวนน้ำก็ได้ก็คือเอามือไปคนน้ำกวนไปมาอย่างเงี้ยค่ะ กวนน้ำ กวนมะม่วง ถ้าจะแต่งประโยคเราแต่งได้สองความหมายเลย ถ้าเป็นเราก็จะเป็นเพื่อนกวนฉัน พี่กวนน้อง ฉันกวนน้องอย่างเงี้ยค่ะ หรือกวนที่เป็นขนมหรือเป็นการกระทำใช่ไหมคะ อาจจะเป็นแม่กวนมะม่วง แม่กวนน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แม่กวนขนม ก็จะสามารถแต่งประโยคได้นั่นเองนะคะ ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำนี้บอใบไม้สระอัว สะกดว่า บออัวบัว บออัวบัว หมายถึงอะไรเอ่ย เห็นไหมคะ นักเรียนเคยเห็นดอกบัวไหม อันนี้เป็นดอกบัวสีชมพูค่ะ น่าจะเป็นบัวหลวง หรือ บัวมีหลากหลายชนิดเลย ถ้าบัวตามบ้านก็จะเป็นอีกแบบนึง บัวไหว้พระก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ แล้วบัวคืออะไร บัวคือชื่อเรียกไม้น้ำ ไม้น้ำคือไม้ที่เกิดอยู่ในน้ำนะคะ โดยบัวนี้นะคะจะมีเง่าบัวนะคะ ที่ยาวทอดลงไปในโคลนในตมใต้ดินนะคะ โดยใบของบัวจะเป็นวงกลม ผิวจะเรียบๆ ส่วนก้านและใบอ่ามันจะ มีหนามสักๆนะคะ ตรงตรงก้านบัวค่ะ มันจะมีหนามสักๆคล้ายๆอยู่ ใบของบัวนะคะ มันจะชูขึ้นมาเหนือน้ำ ใบบัวจะชูขึ้นมาเหนือน้ำนะคะ แล้วก็ดอกก็จะสูงขึ้นมาตามนั่นเอง เขาจะเรียกว่าบัว ถ้าแต่งประโยคแต่งง่ายๆ อาจจะแต่งว่าฉันดูบัว ฉันเห็นบัว พ่อปลูกบัว ตาเก็บบัว ฉันชอบดอกบัว อย่างเงี้ยค่ะ เราเอาคำว่าบัวมาแต่งประโยคนั่นเอง ต่อไปดูสัญลักษณ์ค่ะ ถ้านักเรียนเรียนคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนจะได้ยินคำว่าบวก บวกหมายถึงอะไร เครื่องหมายบวกคือการที่เอาจำนวนหนึ่งไปรวมกับจำนวนหนึ่ง แล้วมันก็ทำให้จำนวนนั้นนะคะ เพิ่มมากขึ้นแล้วก็รวมกันเป็นหนึ่งเดียว สมมุติว่าคุณครูมีส้มสองลูกกับพี่คุณครูมีส้มสามลูก เอามาบวกกันก็เอามารวมกัน แปลว่าทุกก็จะรวมกันเป็นห้าลูกอย่างเงี้ยค่ะ การบวกคือแบบนี้นะคะ หรือการบวกอีกแบบหนึ่งเป็นการเอามาเพิ่มค่ะ บวกเข้าไปเพิ่มเพิ่มเข้าไป ใส่เข้าไปบวกเพิ่ม บวก การบวกคือการเพิ่มจำนวนขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าจะแต่งประโยคอาจจะแต่งเป็นว่าฉันบวกเลขอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ง่ายๆ ต่อไปคำนี้บอใบไม้สระอัว และมีตัวสะกดค่ะ ทำให้ไม่มีไม้หันอากาศข้างบน บออัว มอบวม มันเหมือนคำว่าบัวเลยค่ะ บออัวบัวเมื่อกี้แหละค่ะ แต่ว่าเติมบอใบมอมาเข้าไปเป็นบออัวมอบวม การบวมนักเรียนดูรูปภาพดีๆ มือข้างหนึ่งจะเป็นค่อนข้างเหี่ยวปกติ แต่มือข้างหนึ่งมือจะบวมเป่งเลย การบวมหมายถึงอะไร การบวมหมายถึงอาการที่เนื้อนะคะ มันอูม หรือมันนูนขึ้นมา การที่เนื้อผิวหนังเรานะคะ เราจะมันจะบวมขึ้นมาได้ มันจะเกิดการ มันจะเกิดจากมันอักเสบค่ะนักเรียน เราอาจจะไปทำอะไรสักอย่าง มันอาจจะติดเชื้อหรืออะไรสักอย่าง มันอาจจะบวมขึ้น บวมขึ้นหรือมันฟกช้ำอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราไปล้มเราฟกช้ำทำให้เท้าบวมอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นได้นะคะ เข่าบวม คือการที่มันอักเสบแล้วมันก็ฟกช้ำทำให้เนื้อมันสูงมันนูนขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าแต่งประโยคอาจจะแต่งว่าแม่มือบวม ฉันมือบวม พ่อมือบวมอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปคำนี้ค่ะ ตอเต่าสระอัว ตออัวตัว ตอเต่าสระอัว คำว่าตัวนะคะ หมายถึงอะไร ตัวก็คือลำตัวเรานี่เองนะคะ ลำตัวก็คือมีหลายความหมาย หนึ่งก็คือเป็นรูปของเรา ตัวตนของเรา หรือคำว่าตัวจะใช้แทนคำที่เรียกคนสัตว์หรือสิ่งของบางอย่างนะคะ เช่น คนเราก็เรียกเป็นตัวใช่ไหมคะ สัตว์ สัตว์หนึ่งตัวสองตัว ตัวหนังสือ ตัวละครอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นรูปร่างตัวตนนั้นๆ หรือคำว่าตัวยังใช้เรียกสัตว์หรือสิ่งของบางอย่าง เช่น ม้าห้าตัว ตะปูสามตัว เสื้อสองตัวอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคำลักษณะนามเอาไว้เรียกสิ่งของนั้นๆนั่นเองค่ะ ถ้าจะแต่งประโยคอาจจะฉันแต่งว่าพี่ตัวสูง อย่างนี้ก็ได้ค่ะ พี่ตัวสูง พี่มีตัวสูง ฉันมีตัวเล็กอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตัวเล็กตัวน้อย ต่อไปหอหีบสระอัวค่ะ หออัวหัว หออัวหัวนี่เลยค่ะ หัวเรา หัวคืออะไรล่ะคะ หัวคือส่วนบนสุดของร่างกายคนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสัตว์ด้วยนะคะ หัวคนแล้วก็หัวสัตว์ก็คือส่วนที่สูงสุดนั่นเอง ฉันมีหัว ฉันเจ็บหัว ฉันปวดหัวอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ ในการแต่งประโยค ต่อไปอะไรเอ่ย สีแดงๆ หัวใจนั่นเองนะคะ มีคลื่นด้วยคุณครูมีรูปคลื่นหัวใจมาให้ด้วยนะคะ หัวใจหมายถึงอะไร เป็นอวัยวะภายในของทุกคนนะคะ ของร่างกายมนุษย์เรา มีหน้าที่เอาไว้ฉีดเลือดให้มันหมุนเวียนทั่วร่างกายนะคะ เพราะว่าในร่างกายของเรานะคะ จะมีเส้นเลือดเยอะแยะมากมาย เพื่อที่จะ หัวใจจะส่งเลือดมาลำเลียงมาที่ตัวเราอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นอวัยวะภายในนั่นเอง คำว่าหัวใจ หออัว หัวจอไอใจนะคะ ต่อไปถอถุงสระอัว ถออัวถัว ถออัวถัวเฉยๆไม่มีความหมายค่ะ ต้องเพิ่มวรรณยุกต์ไม้เอก ไม้เอกที่เราเรียนแล้วใช่ไหมคะ ขีดมาหนึ่งขีดเรียกว่าไม้เอก ถออัวถั่วไม้เอก ถั่ว ถั่วหมายถึงชื่อไม้พันธุ์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ใช้ฝักหรือเมล็ดนะคะ เป็นอาหารนะคะ เช่นถั่วที่เราเห็นอาจจะคุ้นตากันนะคะ เราจะเรียกว่าถั่วลิสงนะคะ หรือในขนมอาจจะเป็นถั่วเขียว ถั่วเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ แต่งประโยคเราจะแต่งว่าฉันชอบกินถั่ว ฉันมีถั่ว พ่อปลูกถั่ว แม่เก็บถั่ว แม่ทำขนมถั่วอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เราก็จะแต่งประโยค เอาคำว่าถั่วไปแต่งประโยคได้ง่ายๆนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ คอควายสระอัว คออัว ครัว คออัวครัวนะคะ บางคนบอกว่าคุณครูคออัวครัวคือห้องครัวใช่ไหม คือห้องครัว ห้องครัวที่จริงแล้วนะคะ จะต้องออกเสียงว่า คอรออัวครัว ห้องครัว แต่ภาษาอีสานหรือที่นักเรียนรู้จักเราจะพูดว่าครัวครัวครัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ที่จริงแล้วในภาษากลางหรือภาษามาตรฐานนะคะ เราจะใช้คำว่าครัว คอรออัวครัว คำว่าครัวจะต้องมีรอเรือด้วย ถ้าเป็นพยัญชนะควบกล้ำแบบนี้นะคะ เป็นพยัญชนะต้นมีสองตัวคอรออัวครัวแบบนี้ ไม้หันอากาศจะอยู่พยัญชนะตัวที่สองนะคะ จะอยู่บนรอเรือนั่นเอง แล้วครัวหมายถึงอะไร ครัวหมายถึงเป็นโรงหรือเรือนหรือห้องสำหรับไว้ทำกับข้าวทำของกินนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าห้องครัวที่เรารู้จักกันใช่ไหมคะ หรือคำว่าครัวอาจจะใช้เรียกผู้ที่กินอยู่ด้วยกันในครอบครัวเดียวกันว่า ครัวหนึ่งครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งครัวเรือนมีอยู่ห้าคนที่ใช้ ชีวิตร่วมกันในครอบครัวนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะ ใช้เป็นแทน ชื่อเรียกว่าครัวเรือนอย่างนี้นะคะ ต่อไปภาพนี้ค่ะเราจะเห็นคุณยายกำลังใช้ตะหลิวคนๆอะไรในกระทะอยู่นะคะ แล้วก็มีไฟข้างล่างนะคะ คำนี้คือคำว่าคั่วค่ะ คอควายสระอัว คออัวครัวไม้เอก คั่ว คำว่าคั่วหมายถึงอะไร คั่วหมายถึงการเอาสิ่งของใส่ลงไปในกระทะที่ตั้งไฟร้อนๆนะคะ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆจนมันสุก จนมันสุกหรือจนมันเริ่มไหม้หรือเริ่มเกรียม เริ่มมีสีเข้มนะคะ ก็คือเราจะเห็นกันชัดๆก็คือคั่วถั่ว เราเอาถั่วไปคั่วใช่ไหมคะ คุณยายน่าจะคั่วถั่วทำขนมอยู่ หรือจะเอางาไปคั่วอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเรียกว่าคั่ว คั่วคือการเอาสิ่งของนั้นใส่ลงในกระทะเลยนะคะ ไม่มีน้ำมัน ไม่มีน้ำนะคะ คือลงไปผัดในกระทะให้มันโดนความร้อนอย่างเดียวเลยนะคะ เราจะเรียกว่าคั่วนั่นเอง หรือของที่คั่วแล้วเราจะเรียกว่าข้าวคั่วอย่างเงี้ยค่ะ คือการเอาข้าวไปคั่วเราก็จะเรียกมันว่าข้าวคั่ว เอาถั่วไปคั่วเราก็จะเรียกว่าถั่วคั่ว เอางาไปคั่วเราก็จะเรียกว่างาคั่วนั่นเองนะคะ ถ้าแต่งประโยคก็จะแต่งว่าแม่คั่วถั่วอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ยายคั่วงา พ่อคั่วข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะได้เป็นข้าวคั่วนั่นเองนะคะ ไปคำต่อไปเลยค่ะ คำนี้มอม้าสระอัว มออัวมัว มออัวมัว หมายถึงอะไร มัวแน่นอนมันต้องไม่ชัด เช่นในรูปนี้คือฟ้ามันมืดมันมัวมาเลยค่ะ มัวหมายถึงการไม่แจ่ม มันไม่แจ้ง มันไม่สว่าง เช่นกระจกมันมัวหรือฟ้ามันมัวนั่นเองนะคะ ฟ้ามัวกระจกมัวแว่นตามันมัวอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เห็นมันไม่ชัดนะคะ หรือคำว่ามัวความหมายที่สองคืออาการที่เราทำสิ่งนั้นอยู่แล้วก็ไม่ลุกไปไหนสักทีค่ะ เช่นมัวพูด มัวคิด มัวแต่จุดๆ เช่นนักเรียนมัวแต่เล่นไม่ยอมไปกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือนักเรียนก็ทำสิ่งนั้นไม่ไปไหนเลย ก็ใช้คำว่ามัวเหมือนกันนะคะ ดังนั้นคำว่ามัวมีสองความหมายนะคะ กระจกมัวหรือการทำสิ่งใดๆอยู่ที่ไม่ได้ลุกไปไหนนะคะ เราก็จะเรียกว่ามัวนะคะ ต่อไปถ้ามออัวมัวเพิ่มไม้เอกเข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็นมั่วค่ะ มออัวมัวไม้เอกมั่ว เช่นภาพนี้คือของวางกระจายมั่วไปหมด เราไม่รู้ว่าของอะไรเป็นของอะไรนะคะ คำว่ามั่วหมายถึงการปะปนกันจนแยกไม่ออกเลยค่ะ ว่า ว่าของแต่ละอย่างเป็นอะไร เราจะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น วางของมั่วไปหมด คือมันมั่วมันกระจัดกระจาย เราไม่สามารถแยกได้ว่าของอันไหนวางอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเรียกว่ามันมั่วนะคะ ต่อไปชอช้างสระอัวค่ะ ชออัวชัว ชออัวชัวเฉยๆไม่มีความหมายนะคะ เราต้องเพิ่มไม้เอกหรือวรรณยุกต์นะคะ ลงไปเป็นชออัวชัวไม้เอกชั่ว เช่นภาพนี้มีคนน่าจะถือขวดเหล้าอยู่แล้วเขาก็ไปยิงคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดีนะคะ คำว่าชั่วหมายถึงเลว ทราม ร้าย ไม่ดี เพราะใจเขาจงใจที่จะฝ่าฝืนศีลธรรมหรือจารีตประเพณีนะคะ เช่นคนชั่ว เช่นเขารู้ว่าการไปยิงคนนะมันไม่ดี แต่เขาก็จงใจที่จะไปยิงคน ดังนั้นแปลว่าคนนั้นคือคนชั่วนะคะ คนชั่วคือคนคิดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดี ไม่สนใจ บาปกรรมอย่างนี้นะคะ คนชั่วจะเป็นแบบนั้นนะคะ ต่อไป ชออัวชัว ชัวยอช่วย ไม้เอกช่วย ช่วยในรูปนะคะ คุณครูเอาคนกำลังช่วยปั๊มหัวใจหรือช่วยชีวิตคนนะคะ คำว่าช่วยนะคะ มีหลายความหมายเลย ความหมายที่หนึ่งคือการทำให้สำเร็จประโยชน์นะคะ เช่น ช่วยเอาของไปส่ง สอง ช่วยที่สองก็คือช่วยค้ำจุนหรือส่งเคราะห์เขานะคะ เช่น บริจาคเงินเพื่อช่วยคนอื่นนะคะ คนที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะ คือคนที่ส่งเคราะห์คนอื่นช่วยเหลือคนอื่น หรือสอง การช่วยเป็นการแบ่งเบาภาระนะคะ เช่น นักเรียนอาจจะช่วยแม่ล้างจาน ช่วยแม่เลี้ยงน้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระ หรือช่วยแบบที่สี่นะคะ คือทำให้พ้นจากอันตราย เช่นคนตกน้ำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ การที่นักเรียนไปช่วยเขาก็คือคนนั้นเขาก็จะพ้นจากอันตรายนะคะ เช่นช่วยชีวิตใช่ไหมคะ ดังในภาพ ช่วยเด็กตกน้ำอย่างเงี้ยค่ะ คำว่าช่วยจะมีหลายความหมายเลย เราจะใช้แล้วแต่กรณีนะคะ ว่าช่วยทำอะไรนั่นเอง ต่อไปคำนี้ค่ะ ชอ อัวนอชวนนะคะ มีวอแหวนอยู่ตรงกลาง เพราะว่าคำนี้มีตัวสะกดเป็นนอหนูนะคะ คำว่าชวนหมายถึงการจูงใจหรือโน้มนำนะคะ เช่นชวนกิน ไปชวนไปกินนั่นกินนี่กัน ไปเที่ยวกันอย่างนี้ค่ะ เป็นการชักชวน หรือขอให้คนทำตามเรานะคะ ป้าไป ตลาดเป็นเพื่อนเราหน่อยนะคะ การที่พูดแบบนี้เป็นการชวนนั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ วอแหวนสระอัว วออัววัว วออัววัว นักเรียนรู้จักกันแน่เลย วัวก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ จะมีสี่ขานะคะ วัวก็มีหลายแบบ จะมีวัวนมที่เราจะรีดนม หรือจะเป็นวัวเนื้อที่เราจะเลี้ยงไว้เพื่อกินเนื้อนั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ ผอผึ้งสระอัว คำนี้คือคำว่าผออัวผัวนะคะ คำว่าผัวคืออะไร ผัวจริงๆแล้วเป็นคำไม่สุภาพนะคะ แต่เราจะให้รู้จักเฉยๆว่าผัวหมายถึงสามีนะคะ สามีก็คือผู้ชายที่เป็นคู่ครองของผู้หญิงนะคะ เอ่อ คำที่เป็นทางการเราจะเรียกว่าสามี ผัวเนี่ยเราจะเรียกว่าสามี ถ้าคู่กันนะคะ ภาษาที่ไม่สุภาพเขาจะเรียกว่าเมีย ผัวกับเมียใช่ไหมคะ ถ้าเป็นภาษาที่ สุภาพนะคะ เราจะเรียกว่าสามีกับภรรยานั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปรอเรือสระอัวค่ะ รออัวรัว รออัวรัวหมายถึงอะไร รออัวรัวหมายถึงเนี่ยทหารกำลังยิงปืนเลยค่ะ ลูกกระสุนกำลังกระเด็นออกมาเลย คือการตีหรือยิงนะคะ ตีหรือยิงเร็วๆนะคะ และเกิดเสียงดังถี่ๆ เช่น การรัวระฆังก็คือการตีระฆังทีๆทีๆตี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 หรือรัวกองก็คือตีกองทีๆตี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 เร็วๆอย่างเงี้ยนะคะ หรือในภาพเขามีปืนกลใช่ไหมคะเขาก็ยิงปืนกลแบบรัวๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะภาพนี้ดูจากภาพแล้วน้ำไหลออกจากถังที่มีรูมันเกิดการรั่วนั่นเองค่ะ รออัวรัวไม้เอกรั่ว รั่วหมายถึงการมีรอยแตกหรือมีรูออกมานะคะ ซึ่งมันเกิดจากการชำรุดนะคะทำให้มีของเหลวนะคะไหลออกมา เช่นถังนี้มันรั่วค่ะ ก็จะมีน้ำไหลออกมานั่นเอง ต่อไปภาพนี้ภาพนี้คือรั้วนะคะ รั้วรออัวรัวไม้โทรั้ว รั้วหมายถึงอะไร รั้วเป็นเครื่องที่ล้อมกัน เป็นเขตของบ้านค่ะ เป็นล้อมไว้เพื่อแสดงว่านี่คือเขตบ้านเรานะคะ ซึ่งรั้วนะคะอาจจะทำด้วยไม้ไผ่ อาจจะทำด้วยเหล็ก หรือจะทำด้วยเอ่อ อิฐบล็อกหรืออะไรต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะสร้างรั้วไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะเอาไว้สร้างเพื่อให้บอกเขตว่าเขตนี้คือเขตของเรา แล้วก็ไม่ให้สัตว์หรือไม่ให้อะไรเข้ามาในบ้านเรานั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะ คุณครูก็สอนคำสระอัวเยอะมากนะคะ แต่ในใบงานนะคะ คุณครูจะมีแค่ห้าคำสำคัญเท่านั้น คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนดูภาพแล้วเขียนคำสระอัวสามครั้ง เช่นคำนี้หัว นักเรียนจะต้องเขียนหัว หัว หัวสามครั้ง แล้วก็มาเขียนหัวด้านล่าง แล้วแต่งประโยค แต่งว่ายังไงดีหัว ฉันมีหัว ฉันปวดหัวก็ได้ค่ะ ถั่วอาจจะแต่งเป็นฉันกินถั่ว บัวก็จะเป็นฉันมีดอกบัว รั้วก็จะเป็นพ่อทำรั้ว วัวก็ฉันให้ น้ำวัว หรือฉันเลี้ยงวัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็ วันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากคลิปที่คุณครูพูดมานะคะ เป็นคำสระอัวทั้งหมดค่อนข้างเยอะ ดังนั้นคุณครูก็เลยจะเร่งเวลาโดยการพูดเร็วๆนะคะ แต่ถ้านักเรียน ไม่ทันคำไหนนะคะ อาจจะย้อนกลับไปในคลิปวิดีโอที่คุณครูลงให้นะคะ แต่ในใบงานจะมี ห้า คำสำคัญหลักๆนะคะ ที่นักเรียนจะต้องรู้แล้วก็ต้องจำให้ได้นะคะ ก็ฝึกเขียนคำแล้วก็แต่งประโยคนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยที่ตั้งใจดูคลิปคุณครูจนจบเลยนะคะ เพราะว่าคลิปมันก็จะค่อนข้างยาวเนาะ ก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะคะ เหลือแค่สองคลิปสุดท้ายนะคะ เราก็จะปิดเทอมแล้วนะคะ ให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ อย่าลืมทำการบ้านทำใบงานมาส่งคุณครูนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย